การฉีดพ่น PU โฟม หรือโพลียูรีเทนใต้หลังคาเมทัลชีต เพื่อป้องกันความร้อน จากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ กันร้อนกันรั่วกันซึมได้ 100% กับ PU โฟม นี่เป็นการฉีดพ่นหลังคาที่เปลี่ยนใหม่จากหลังคาเดิมนั้นเป็นหลอนคู่ แล้วก็เปลี่ยนเป็น เมทัลชีตนะครับ และป้องกันความร้อนด้วยฉนวนกันความร้อนโพลียูรีเทนโฟมโดยการฉีดพ่นใต้หลังคานะครับ รับประกันการหลุดล่อน รั่วซึม และเสียงดังนะครับเป็นเวลา 10 ปีจากทางบริษัทของเรานะครับ ติดต่อสอบถาม รายละเอียดที่คุณพิเชษฐ 085 082 4713 ครับ
ได้เติมเดียวนะครับ เพราะวันนั้นเดียว ได้ประมาณโต จะการไป